นะวัยรุ่นหรือวัยทำงานก็ฝึกก็ได้ประโยชน์นะครับอยากให้น้องนีนีลองพูดประโยชน์ครับประโยชน์ที่ฝึกเราได้อะไรบ้างเอ่ย
ได้ค่ะก็อย่างที่บอกนะคะนี่นี่ฝึกตั้งแต่ตอนอายุประมาณ10ขวบเนาะตอนนี้นี่นี่ก็ประมาณ21แล้ว10ฝึกมาประมาณ10 11ปีสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือมีสมาธิมากขึ้นมันช่วยในทุกๆด้านของการใช้ชีวิตอะค่ะหลักๆก็คือการเรียนเนาะพอเรามีสมาธิมากขึ้นการเรียนก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆนี่แบบไม่ต้องเรียนพิเศษหรือว่าไม่ต้องจ้างครูมาสอนหรือก็เรียนเองที่บ้านเรียนที่โรงเรียนอะไรเงี้ยเวลาอ่านก็จะมีสมาธิไม่คิดวอกแวก แล้วก็ตามฝ่าหลุนกงนะคะเรามีหลักคือความจริงความเมตตาความอดทนนี่เนี่ยก็ใช้ชีวิตตามหลักนี้บนชีวิตประจำวันมันก็ทำให้เราเป็นคนดีอยู่แล้วคิดว่าความจริงความเมตตาความอดทนเวลาเกิดอะไรขึ้นเราก็จะมีหลักนี้อยู่ในใจตลอดนี่ก็จะเป็นคนแบบไม่โกหกไม่โกรธคนอื่นไม่แค้นไม่โทษคนอื่นก็จะทำให้การใช้ชีวิตราบรื่นเวลาเพื่อนๆเนี่ยทะเลาะกันเรื่องงานกลุ่มหรือทะเลาะกันที่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็จะ ไม่ทะเลาะกับใครมันช่วยให้เราเป็นคนใจเย็นอดทนมีเมตตามากขึ้นค่ะอันนี้คือสิ่งที่นี่สัมผัสได้ระหว่างการฝึกมา10ปีเนี่ยค่ะ
อ๋อ โอ้โห โอ้ยตบมือให้หน่อยเพิ่งนึกว่าฝึกมาไม่กี่เดือนเพิ่ง